สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเขาสู่สองไก่วัวเหล้งไก่สาวล่าคลิปนี้เนาะเขาจะมาว่าเกี่ยวกับคนเล่าเฮ้าเนาะทีขามไปฟังไทยเสียคาผ่านดานเท่าใดหลายคนทีขามไปฟังไทยเนาะคือคนเหล้าเฮานี้เนาะว่าจะไปเฮ็ดเวียไปเที่ยวหรือว่าไปสื่อเครื่องเนาะจะเสียคา ผ่านด่านเนาะมเท่ากันเพิ่นก็นเลยท่า,ามะเนาะมื่อนี่เนาะาไก่สีอธิบายให้ทุกคนได้ฮับผู้นำกันเกี่ยวกับการขามด่านนอะว่าเฮาจะเสียเ่าใดก่อนสิไปฮับส้มคลิปฝากทุกคนสวยกดไลค์กดเสกกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบรผิผลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสเ้าไก่เอาเป็นว่าฮามมหูก็เลยเนาะทุกคน คือหลายคนเนาะมีความสงสัยหลายเกี่ยวกับคนเล่าเหาที่จะขามไปไทยบางคนกับเซียคาใส่ใจท่วาหน่อยบางคนกับเสียคาใส่ใจท่วา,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 วาลายเนาะแล้วแต่บุคคลเนาะเพิ่นก็นเลยแบบมีความคิดเนาะว่าทุกคนตน้องเ้เสียสำนีเบิดบอ หรือว่าบางคนเพิ่นเสียหน่อยเนาะบางคนก็เสียหลายก็เลยเป็นเหตุเนาะให้คนเหาเนาะเกิดมีการตั้งคําถามขึ้นมาเนาะเมื่อนี้เนาะสกากะไปสอบถามมาเนาะเกี่ยวกับโพธข้ามไปเนาะซื้อเครื่องหรือว่าไปเ็ดเวียะหรือว่าไปท่องเที่ยวอยู่ไทยเนาะเพิ่นได้ให้คาตอบสกามาเนาะลายคนเนาะก็บันไดนฮหูเนาะลายคนกับิหูแล้วเพราะว่าเคยไป ในการเสียเงินคาพานดานเนาะคือคนลาาเฮาเนาะไปเอ็ดเบียบอยู่ไทยนี่เนะาะคาพานดานค้งหลาาเฮ้าเนาะจะเสียอยู่สองร้อยบาททาเทียบใช้เงินลาาเฮ้าเนาะกับประมาณหกสิบปลายพันประมาณหกสิบหาพันกีบเนาะราวาเรทเงินู่มอมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะทาเทียบใช้เตม,เมก่อนเนาะ ประมาณาหาสิบพันกีบเนาะแต่นี้มันขึ้นมาสิบปลายพันเนาะเทียบใส่งเงินฟังไทยเนาะประมาณสองร้อยบาทหลังจากขามดานลาาเลว้วเนาะเฮ้าก็จะไปขามดานไทยอีกเนาะคือดานตหมอเนาะกวดคนเขาเมืองเนาะเพิ่นก็ได้ก,กวดกาเนาะเฮ้าก็จะเป็นเด้เสียอีกสองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทคือหกสิบห้าพันกีบอยู่แล้วเนาะ เหตุให้คนเล่าเห่าเนาะมีความสงสัยเนาะมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นเนาะบางคนมานำหลังเสียแต่ลอยบาทขึ้นไปหอไทยบางคนก็เสียน้อยกลัวลอยบาทกรณีนี่เนาะที่สกายวอลมาอันนี้เนาะคือเสียสองลอยบาทนี้เนาะคือคนที่จะไปเหตุเวียดอยู่ฝั่งไทยคนมีผืนทานอยู่ฝั่งไทย เนาะเป็นแห่งงานเนาะสิไปไทยได้เสียสองร้อยบาทเนาะไปฮอดเนาะค้าไปนี่เนาะมันสิมีหนังสือผ่านแดนเนาะก็คือพาสปอร์ตเนาะเขาจะมีปุ่มตัวนั้นไปเนาะกรณันี่ข้นที่มีพาสปอร์ตเนาะกรณีขึ้นไปเนาะจะเสียอยูซีร้อยบาทเนาะบัตรนี้เนาะกรณีว่า เฮาไปเฮ็ดวีอ่ะน้อเฮาเบิดเนาะอ่าหนังสือเฮาเบิดจังซี่นะแล้วเฮามาต่อเนาะไดเดือนนึง2เดือนบ่หรือว่าแนวใดเนาะแล้วแต่อ่าบุคคลนั้นเนาะว่าเพิ่นกํหนดให้จักเดือนเนาะก็จะมาเนาะต่อบัตรเากรณีเฮามาต่อบัตรเนาะเฮาจะได้เสียเสียอยู่ด้านไทยอีก200เนาะมาเสียอยู่ด้านลาวอีก200 กับขื้นไปเนาะกระเซียอีกเนาะดานละสองรอยเนาะพอดีเนาะเป็นแอปดดลอยเนาะกับไปกลับมาแต่ถาวาเขาขื้นไปเนาะขื้นไปแต่ไทยนี้ประมาณอยู่สี่ร้อยบาทเนาะถาลงมาเดีลงมามาต่อแล้วกลับขื้นขึ้นเนาะเปดดลอยเนาะตัวนี้เนาะก็ณนีว่า ทีไปเหตุเยตอย่ไท่เนาะแต่ทาก็ละี่ทีวาเนาะเสียลอยบาทเนาะก็ลนี่ไเนาะคือตัวนี้เนาะตามที่สกายสอบถามาเนาะจะเป็นนักท่องเที่ยวโบเนาะทีแบบว่าไปเที่ยวเนาะสิไปเที่ยวไทยเนาะก็จะเสียเงินคาพานเดนเนาะตัวนี้จะบลายนะประมาณลอยบาทหรือหน่อยกาลอยบาทประมาณหาหรือสิบบาทเนาะประมาณนี้แหละ ที่คนณลาฮัลเสียเนาะกรณีว่าเขาสิไปสื่อเครื่องเนาะทุกคนเนาะสกายนี้เนาะสิไปไทยสมมติว่าไปสื่อเครื่องเนาะสกายจะได้เฮ็ดบัตรเนาะบัตรตัวนี้เนาะโมเมนต์พาสปอร์ตเนาะเป็นหนังสือผ่านแดนเนาะที่เขาจะต้องมีปุ่มซูโมโนบบเนาะไปเฮ็ดอยู่ปกสซแขวงเนาะของตนเองเนาะแล้วเพื่อนจะออกบัตรใหม่เหาเนาะเป็นปุ่มแบบว่าอยัง เป็นหัวสีสียังวะจื้อใบหยักได้ปนันใด้เนาะประมาณสีขาวหรือสีทะเละอ่อนๆเนาะที่สกายเคยเห็ดมาเนาะ<ม>ปื้มตัวน,นั้นเนาะเฮาสซีได้เสียเงินอยู่ทางฝั่งลาวเนาะประมาณจับมืออหาหุกมือโบรซ์ทิศหนึ่งนี่แหละเนาะเพราะว่าสกายเห็ดมากระโดนแล้วเนาะประมาณซีปีแล้วเนาะเฮาเห็ดตัวนั้นเนาะเ<ม>วลาเฮาสิไปซื้อเครื่องเนาะ คือสกายนี้บ่มีฟาสปอร์ตมีตํพึงสมณโคกก็เอาปื้มสมณโคกหรือว่านังอ่าหรือว่าบัตรประจําตัวเนาะไปให้ด่านตมเนาะเพิ่นก็ช่วยให้เลยเนาะในกรณีนี้เนาะเฮาจะบ่ได้เสียลายเนาะเสียแต่อ่าค่าผ่านด่านประมาณ15,000กีบเนาะที่เป็นคนลาวเฮาเนาะ15,000กีบปเทียบใส่เงินไทยกะเท่าใด๋10-20บาทนี่ะประมาณนี้แล้วเนาะ แล้ววันนี้เนาะเขากับึ้นไปเนาะดานไทยเขาจะบริเซียเนาะแล้วก็ขึ้นไปซื้อเครื่องเนาะซื้อเครื่องซื้อเครื่องซื้อยังมากขายขนาะเนาะสโพพอขาเศร้าขายไม่ขาเศร้าขายจะเห็ดแบบนั้นเนาะแล้วก็ลงมาเนาะคือจะเสียแต่เธอเดียวขาลงมากับอาดานเนาะดานเล่าเขาจะเอาแต่นังสื้อผ่านแดนไหวเนาะ กวดเบิึงนะเนาะตัวนั้นเนาะแล้วเขากัมาปกติเนาะเฮ็ดให้แบบว่าคนเล่าเขาที่แบบว่าบริไปอยู่ไทยเนาะกัจะเสียโบราถ้าคนเล่าเขาไปอยู่ไทยเนาะไปเฮ็ดเวียดอยู่ไทยจะได้เสียลายกัวคุดเบิองว่าด้านหนึ่งสองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทด้านไทยอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยสำหรับคนที่หาเสากินคำเนาะเขาคิดว่า มันก็แพงพอสมควรเนาะแต่ถ้าเขาคิดนแเง่บวกก็คือแบบว่าเขาไปหาเงินกับมันกับุุมสุดคุมเนาะท้าเขาคิดในแบบว่าจินตนาการที่ว่ากว้างขวางเนาะคิดในแเง่มุ่ดีๆเศรกิจคิดว่าซ้ำนันกับสมมาภะควรเนาะที่แบบว่าเพินจะเก็บแต่บางคนเนาะแบบว่าเฮดเบีย่าคือส่วงโควิดแนวนี้เนาะมันกับเฟืดอเครื่องเนาะเศรษฐกิจเฟืดอเครื่องกับเงินสี่ร้อยบาทกับสมควรได้เนาะ บางคนเนาะกินได้เป็นทิศเนาะสำหรับเงินสี0ร้อยบาทจึงได้กระตาเนาะทุกคนก่อนเฮาที่ไปหลินไทยเนาะเฮาก็ต้องมีการว่างเพลทน่เรีบหอยเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดพัสปอร์ตไปดีบอเนาะพอว่าพัสปอร์ตนี้เนาะมันก่าได้ใส่ดนเนาะเป็นปีหรือว่าสีหาปีแล้วเตเนาะแล้วเตหฮาเฮ็ด มันกะจะง่ายเนาะกรณีแบบว่าเขาวขาคล้ายมันกะสีง่ายสะดวกสบายเนาะถ้าว่าเขาไปเห็ุแต่หนังสือผ่านเดนเนาะในกรณีที่แบบว่าเ้าเอาเครื่องอยู่ไทยมาขายเนาะคือคนลวาวนี่กันนิยมเนาะไปเอาเครื่องอยู่ไทยมาขายไปทไปทยนี้ไปทุกมือเนาะขามไปเอาเครื่องมาขายอยู่ลาวเนาะถ้าไปอยู่ไทยนี่เสียนละายเนาะจะได้กระตามนะเนาะขอให้ทุกคนเนาะทีขาม ไปไทยเนาะจงระมัดระวังส่วงนี้กับเมนส่วงโควิด -19 เนาะมันเพลระบาดไลยเนาะมันหล้างมือทุกๆครั้งพร้อมทั้งใส่แมสเนาะหรือว่าใส่ผ้าอัดปากเนาะก่อนละนี่เข้าไปสัมผัสสิ่งออมข้างเนาะที่เป็นยานพาหนะต่างๆเนาะมาแล้วต้องล้างมือหรือสีแอลกอฮอล์ขาเสื้อเป็นเทียบหอดเนาะเพื่อป้องกันพยาธโควิด -19 เนาะ อให้ทุกคนปลอดภัยเนาะคลิปนี้เนาะสกายกะสีข้อโจบเพียงสานีถาหกว่าเนาะทุกคนมีความคิดเห็นยังเนาะกรสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอเนาะเพื่อเฮาสิมาเล็กเปลี่ยนบทเรียนนํำกันบางคนคิดว่าอขอยเสียเท่านี้่สกากเนาะกับมาเซประสบการณ์นํำกันได้เนาะเพื่อให้คนที่เขามาบึงคลิปเนาะมาอ่านเมนเนาะได้มีความหูเนาะหรือว่า ว่าอืมแล้วไปผู้นี้ไปขึ้นมาถือเถะเนาะเข้าไปขึ้นมาแผลงเลยนะเนาะให้เขามีแนวทางเนาะบางที่บอกว่าได้เนาะโควิดหายโควิดเศร้าเนาะคนลาวเฮาอาจจะไปเที่ยวไทยร้ายขึ้นเนาะเพราะว่าสวงนี้มันกับเศรษฐกิจฝืดเครื่องเนาะคิดว่าถ้าโควิดสิบเก้ายุดเศร้านเนาะ่าจ่ะไปเที่ยวร้ายยุ่เนาะคนลาวเฮานี่นะสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่็จะมาไปน เอาละทุกคนถามว่าสกานี้เนาะหากว่าผิผพประกันไดเนาะบอกว่าถือบัตโต๊เนาะ mm. เนื้อหาทีนั่นเสนอทุกคนในมือนี่หากบ่มีความเหมาะสมเนาะสะกายก็ต้องข้อโทษขอไผ่นำลายลายข้อให้ทุกคนที่เขามาเบิง่งคลีบสกาเนอะอาะจงมีแต่สุขภาพทีแข้งแห้งถาว่าเป็นเม่ค้่าก็ข้อให้ซื้อได้คายมานถาว่าเป็นพนักงานก็ข้อให้เจริญกล่าวนา ถ้าว่าเป็นนักศึกษาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่งานทุกประการพาักใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ